สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะ พี่พี่จ๋ากับแนวทางรัฐบาลไทย ไม่ได้แบ่งปันนานมากเลยนะคะ พี่พี่จ๋าช่วงไหนมีเวลานะคะแอดก็นำมาแบ่งปันนะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกัน คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่ะมาแบ่งปันแนวทางรัฐบาลไทยลงให้ก่อนนะคะเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบนะคะอ่าสนับสนุนฉลากกินแบ่งละกันนะคะพี่พี่จ๋ามาทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวเด็ดกันเลย เด่นของวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ แอดให้เด่นไปที่หนึ่ง นะคะพี่พี่จ๋าเด่นไปที่หนึ่ง เจ็ด สาม นะคะ หรือใครจะจับชุดวินในนี้นะอ่าชุดวินนะคะชุดวิน อ่าตัวที่แอดเน้นแอดเน้นไปที่หนึ่ง นะคะแอดเน้นไปที่หนึ่ง หนึ่งตัวที่คัดมาให้นะคะมีหนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ดนะคะส่วนเจ็ดนะคะที่ให้มาให้ไปนะคะ เจ็ด สาม เจ็ด หกเนาะส่วนเด่นที่สามนั้นแอดให้ไปที่สาม ห้า สาม หกนะคะอ่ะ มีตัวที่ชอบที่เหมือนกันไหมไม่ได้จับสามตัวให้เลยพี่น้องจ๋า ไม่ได้จับสามตัวให้เลยเดี๋ยวแอดเน้นไปที่อ่าเน้น เน้นให้ก่อนสามคู่ ตัวที่แอดเน้นนะคะหนึ่ง เจ็ด เจ็ด หก แล้วก็สาม ห้านะคะสำหรับท่านที่ไม่ชอบเจ็ด หกก็กลับเป็นเจ็ด เก้าแล้วกันนะคะ อ่ะแนวทางรัฐบาลไทยก็จะประมาณนี้นะคะพี่ๆจ๋าจดไว้แคปไว้นะคะเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันรอบที่แล้วไม่ได้แบ่งปันเลยเสียดายมากๆเลย เน้นไปที่ห้าเน้นไปที่ห้าเจาะห้าศูนย์นะคะเข้าปังกันไปนะคะะรอบนี้มาลุ้นกันต่อเนาะพี่ๆจ๋าให้นำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันดูนะคะแอร์ก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณสำหรับกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ